โละโละ โละโละจริงๆโละ โละจริงๆไม่ใช่โละทิป บอกแล้วว่าโละจริงๆ หน้าผ้าหนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ ไปโละเหลือ ห้าสิบบาท โอเคมาให้ดูหน้าผ้ากันนิดนึง ยังมีอีกเพียบเลยนะทุกคนยัง ยังไม่หมดแค่นี้มาดูกันอีก อีกเพียบยังไม่จบให้ดูอีกนี่ และนี่ และนี่ ยังมีอีกนี่ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบ ช้าช้าคือหมดจ้ะไปพบกับพี่นิวได้นะฮะเป็นการโละส่งท้ายปีนะพี่นิวจะไปลงขายที่ตลาดนัด ชั้นสี่
ตลาด O.T. เออร์เบิร์น ยูเนี่ยนมอลล์
พี่นิวอยู่ล็อก บี หนึ่งสี่หนึ่ง ก็สังเกตได้นะฮะก็โซนแถวกระไดเลื่อนใกล้ๆกับ นาลายพิซเลียนะฮะพิซซ่าไปพบกันได้นะบ่ายสามโมง
วันพุธ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ส่งท้ายปีโละจริงๆทุกตัวห้าสิบบาท แล้วพบกัน ใครมาช้าคือหมด